สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราอยู่กันกับ quest ลับนะของพวกแก๊งทำอาหารนะครับจากอินาซึมะตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ซูเมนนะ เห็นไหมอยู่กันครบเลยนะครับก็คือ จูลี่ชูดงพาวินีนะครับแล้วก็คาเมนะครับทุกคนครับอันนี้เนี่ย มีความ require quest นี้นะครับค่อนข้างเยอะนะหนึ่งคือเราจะต้องจบ quest Archon เมืองซูเมนก่อนนะครับสองคือ เราจะต้องเล่น quest นะครับประจำวันในเมืองอินาซึมะจนครบนะครับGovernment Supreme นะทุกคนนะให้ครบเลยนะครับจนสุดท้ายก็คือแบบเราจะต้องช่วย ภาวินีเนี่ย รวบรวมสูตรอาหารจนครบจนได้รับความสำเร็จมานะครับแล้วก็ช่วยคาเมนอีเนี่ยนะครับทุกคนครับ ในการเก็บหาวัตถุดิบทั้งสองฝั่งเนาะที่ไปตีฮิริคูจาสองฝั่งนะครับเสร็จแล้วก็ต้องช่วยคาเมอิกับซูดงในการดวลนะครับการแข่งขันทำอาหารกันด้วยนะครับแล้วก็ไปช่วยจูลี่ในการเก็บตัวของ ซากุระนะครับ จนครบหมดแล้วนะทุกคนนะ มันถึงจะมี quest นี้โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ Port Ormos ตรงนี้นะครับสังเกตตรงเรือใหญ่ๆตรงเนี้ยมาตรงใกล้ๆกับเรือใหญ่ๆตรงนี้นะครับจะมี quest แบบโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะเป็น World Quest นะครับแล้วเรามาคุยก็สามารถเริ่ม quest ได้นะครับ ถ้าเราเล่น quest นี้จนจบนะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้ความสำเร็จลับเพิ่มมาอีกอันหนึ่งคือ Don't Blame Mora นะครับแล้วก็จะมี
既然无事，不妨来本仙家中坐坐，
quest ต่ออีก quest หนึ่งด้วยนะ
讲讲最近的趣闻。
ก็คือถ้าเราไปคุย quest นะครับเราก็จะได้สูตรอาหารที่เขาทำใน quest มาอีก3สูตรนะครับ โดยที่ quest นี้เนี่ย quest แรกเลยนะมันจะมีค่าเท่ากับ quest ประจำวัน4อันนะทุกคนนะ ก็คือประจำวัน1วันเลยนะครับแล้วก็มีแถมท้ายอีก1 quest เล็กๆด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ quest สุดยอดนักชิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายาม
既然是
list นะครับ list ข้างล่างแล้วก็เอามาแปะให้แล้วกันทุกคนเอามาแปะ
但为什么
เรียงไว้ให้นะครับ
会感到困难？
ว่าต้องทำ quest ไหนที่มันได้ความสำเร็จบ้างนะครับ ใน description นะ